ไฟน้ำห้วนๆขึ้นพี่น้องพี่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  ไฟน้ำห้วนๆขึ้นครับ อุ้ยอุ้ยนั่นนั่นพี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ครับเห็นบ่ ฮึดฮึด ฮึดอืม อืม สวัสดีครับพี่น้องผมมื้อนี้บ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะพาพี่น้องเลาะมายามด่างอีกคือเก่าครับ มาฮอดนี่อ้ายไส้ไอ้พันเพิ่นว่าปลาถึกมองบ่าวไก่ครับเพิ่นว่ามันถึงติงลักยุกยุกอยู่ว่าซั่นบ่าวไก่ก็เลยก็ต้องมาฮอดนี่ครับพี่น้องเรา มานี่เราเห็นมันติงลัก บ่าวไก่กับพ่อได้มาลุ้นเบิ่งซ้ำครับว่าจะสิเป็นปลาอีหยังจักถาลุ้นไปนำกันครับ แต่ว่าเราลักไม้ไผ่นี่ครับพี่น้องเห็นอยู่บ่นี่ลักไม้ไผ่นำบ่าวไก่นี่ครับพี่น้อง นี่ลักไม้ไผ่บ่าวไก่ซักไว้มันติงนะครับพี่น้อง มันติงหลักพวกเราก็เลยสังเกตเห็น เราก็เลย บอกบ่าวไก่นะครับ <laughs> ว่ามึงบ่าวไก่ข้าไปใส่ด่างอีกอยู่ครับ เอาจังไดพี่น้องยังไปติดตามจังลุ้นนำบ่าวไก่ครับว่าสิแม่นปลาอีหยังหรือจังใดไปลุ้นนำกันครับบ่าวไก่ก็ทันได้ฮู้ดอกว่าสิเป็นปลาอีหยังจักสิแม่นบ่แม่น <laughs> เว้ามาและก็ได้แต่ว่าลันในประสบการณ์เราเพราะว่าแม่น บ่าวไก่ก็พอจะมาฮอดบ่าวไก่ก็บ่ทันได้เห็นนะครับว่าแม่นหรือบ่แม่นจังใดจังถ้าติดตามรับชมไปนำกันครับผม ก็สิอยู่บ่ไกลดอกบ่าวไก่ว่าครับมันอยู่แถวนี้ไม้ไผ่นี่ไม้ไผ่ก็สิอยู่บ่ไกลครับ ลุ้นไปนำกันซะก่อนพี่น้อง ลุ้นไปนำกันกับบ่าวไก่ครับ ว่าสิแม่นแท้หรือจังได เออเออเออโอ้ยหมดกระไร นี่ครับมองห่าง มองห่างครับพี่ตามองบ่ไกล มองห่างครับ สิมีอยู่ลักใด เปลี่ยนไหมครับ มือนั้นเอามองอันนั้นใส่ มันเปลี่ยนเป็นมองห่างมาใส่ หามีปลากดถือคือว่าปลา นกเขาปลามันถืออีก หลุดมันลำบากไก่พี่น้อง ว่าสิมานปลาหยัง มันปลาหยังกันแท้ หลุดมันลำบากไก่ครับ ยังพันได้มีอาการหยังเลยพี่น้องผมตอน ที่มันตัวเราบ่ เรื่องคอยเรือ คอยไปหันไป สามสี่ตะเกียบไปนำพี่น้องผม <coughs> มันหามันแม่นปลาอีหลี แม่นบ่ล่ะ ก็มิดจีดีอยู่ มิดจีดีอยู่ครับพี่น้องผม ใช่ละ โอ้ย มาเรือของรัก เรือของรัก เรือของรัก รักในไฟบ่าวไก่ ใช่ละ เรือของรักในไฟ บ่ได้เอาหินมาถ่วงลงอีก ฮอดพื้น พี่น้อง พี่น้องครับ ดึงอยู่ทางหน้าครับ ดึงอยู่ทางหน้า ไปครับ ไปครับพี่น้อง ครับ ดึงอยู่ทางหน้าอยู่ครับ นี่ครับ หนักๆ อยู่ หนักอยู่ครับพี่น้อง ลุ้นเบิ่งนำกันครับ หนักๆ อยู่พี่น้องผม ได้ลุ้นนะครับ ได้ลุ้นแล้ว นี่นี่ครับ นี่ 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 ดึงอยู่นี่พี่น้อง นี่ ดึงอยู่ตำแหน่งนี่ครับ นี่ นี่ พี่น้องเบิ่งเด้อ สังเกตเบิ่งนี่ นี่ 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 นั่น ดึงครับ ดึงเด้อ คุณ ไฟน้ำห้วนๆ ขึ้นพี่น้อง พี่ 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 ไฟน้ำห้วนๆ ขึ้นครับ อุ้ย อุ้ย นั่น นั่น พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ครับ เห็นบ่ ฮึด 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 กดใหญ่ครับ กดใหญ่ กดเหลือง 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 พู้นนะพี่น้องผม เอ้ย ใหญ่เลยบาดนี่ เออ เออ เดี๋ยวเอาไก่กำคอมันพี่น้อง พู้นนะพี่น้องผม ดู แบบใหญ่ครับ บาดนี่แบบใหญ่ แบบนี้เลยครับ ปลดก่อนพี่น้อง ปลดก่อน จังได๋ล่ะ หักเงี่ยงก่อนครับ ไปป่ามาดงอย่าปลาผ่าเด้อพี่น้อง บ่าวไก่บ่ปลาจักเทื่อเด้ครับ นี่ ถืกปลากดนะครับ มันๆ ไปแล้ว มื้อนี้มันๆ แล้ว อื่นมื้อห่อข้าวน้อยบ่ มันๆ นะครับ ปลากด ตัวงามครับ เพิ่นนี่ เหลืองอุ้ยหุยเลย ยัง ยัง ปลดทันได้แล้ว มีใจห้องถามครับ ปลดทันได้แล้ว มีใจห้องถาม นี่ครับ เรียบร้อย เดี๋ยว ล่ามไปก่อนพี่น้องผม บ่ล่ามบ่ได้เด้พี่น้อง คันลาดออก คราวเดียวเด้เพิ่นนี่ เรียบร้อย มาครับพี่น้องผม กดใหญ่ใส่เหลืองๆเลย มาๆนะครับมื้อนี้ ไปครับ ลุ้นนำบ่าวไก่อีก คันมีอาการก็จั่งเบิ่งอีกครับ มันจั่งบ่ช้าเวลาพี่น้องผม ใส่งามๆครับ ไปครับ เดี๋ยวลุ้นอีกแล้วครับพี่น้องผม ดึงอยู่นี่พี่น้องนี่ โอ้ย เดี๋ยว ตัวเวิร์นอยู่พี่น้อง ดึงอยู่ตำแหน่งนี้ครับนี่ นี่ มองเข่งขิงนิ่งเลยครับนี่ จักเป็นปลาหยัง นี่ เห็นแล้วครับ เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้วพี่น้องผมนี่ นี่ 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 นั่นครับนั่น ปลากดครับ ปลากด ปลากด ปลากดพี่น้อง พี่น้อง ปลากดครับ ได้สองกดแล้วพี่น้อง ตัวนี้มันมองบ่ใหญ่ครับ นี่ เนี่ย มองมันเข่งครับนี่ ขิงนิ่งอยู่นี่ มันเอาขึ้นมานี่ได้ ระวังครับ ปลากด นี่ปลากดครับ ใส่ละ เดี๋ยวขอปลดออกก่อนพี่น้อง นี่มันดึงขึ้นบ่ได้ครับพี่น้อง มันตึงเนี่ย มันเข่ง นี่ครับ กดอีกแล้วครับพี่น้อง สวยๆครับ ใส่สวยๆเลย หักเงี่ยงก่อนครับ หักเงี่ยงก่อนพี่น้องผม กุมหักเงี่ยงครับ <laughs> บ่แม่นแนวอื่น เอ้ย ฟังเสียงหักเงี่ยงพี่น้อง โป๊ะโป๊ะ นี่ หักเงี่ยงออกก่อนพี่น้อง ไป เงี่ยงตัวใหญ่กว่านี้ สองกดนะครับ มื้อนี้มันๆแล้ว มันๆแล้ว บ่าวไก่มันๆแล้วพี่น้อง สองตัวมื้อนี้ ปลากดเหลือง จักสิออกทางใดบาดนี่ กัดเข้าปากกันเบิ่ง อ้าปากเบิ่งดู ได้ปลากด เห็นหม่องออกแล้วบาดนี้ เห็นนะครับบาดนี้ เห็นแล้ว เดี๋ยว ผมปลดออกก่อนพี่น้องผม ปลดออกทีละข้างครับ มันคาเงี่ยงเพิ่น เดี๋ยวเอาเงี่ยงนี่ออกนี่ก่อนพี่น้อง อันตรายครับตัวนี้ โอ้ย นั่นๆๆๆๆ อย่าฟ้าวดื้อติล่ะ นี่ยังอันตรายอยู่เลยครับนี่ นี่ เรียบร้อยบาดนี้ ออกแท้ นั่นครับ อุยหุยเลยเพิ่นนี่ เฮ้ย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  ว่าจะอุยหุย เฮ้ยเฮ้ย ครับ สุดยอด มันมานะครับ อีกหนึ่งกด กดเหลืองครับนี่ ไปครับ ลุ้นครับ บ่าวไก่อีก เดี๋ยวบ่าวไก่เอาไว้ ไม่เรียกครับพี่น้อง มันสิบ่ได้เรียก ทั้งพระทั้งโยม ไปครับ ถ้าติดตามนำบ่าวไก่อีก ตอนมันมีอาการ ตอนนั้นสิถืกเนาะพี่น้องเนาะ ไปครับ ครับพี่น้อง สรุปรายได้กันครับ มื้อนี้ก็ได้สองตัวครับ บ่ได้หยังหลาย ในปลาสองตัว บักหอยก็บ่ได้ไปเก็บครับพี่น้องผม ฝนทำท่าสิตกครับ แหล่มาอีกแล้ว ได้ปลาสองตัวครับ ปลากดเหลืองสองตัวครับ ใส่งามๆ ครับพี่น้อง กดเหลืองครับ เดี๋ยว ตัวนี้ให้พี่น้องเบิ่งครับ กดเหลืองใส่งามๆ ครับ สวยๆ ครับ นี่ปลากดเหลืองครับพี่น้อง บ้านบ่าวไก่เอิ้นปลากดเหลือง อีกตัวหนึ่งครับ มันๆ อยู่ครับพี่น้อง พอได้ต้มครับ หาอยากหากินครับ คันบ่หาก็บ่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ หาก็พอได้ อันนี้ บ่าวไก่ก็มาคู่มื้อครับ สองตัวครับ ปลากดเหลืองนะครับผมพี่น้อง ใส่งามๆ เลยครับ ได้สองตัวครับพี่น้อง <laughs> ครับผม พี่น้องผม บ่าวไก่ขอบุญขอบคุณพี่น้องผมหลายๆ ครับ ที่ติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่นะครับ บ่ว่าจะไปหาอิหยังเนาะพี่น้อง พี่น้องมาเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่ บ่าวไก่ขอบคุณพี่น้องผมหลายๆ ขอให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแฮงคือว่าเนาะพี่น้องเนาะ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี เดี๋ยวนี้น้ำก็ขึ้นหลายครับ น้ำพอแต่มาฮอดบ่จักพี่น้อง ทางบ้านบ่าวไก่ น้ำพอแต่ไหลมาโฮมนี่ ฝนก็สิตกมาอีก น้ำก็คิดว่าก็สิขึ้นอีก สิท่วมอีกอยู่ครับพี่น้องนี่ ก็ท่วมขึ้นมาหลายๆ ปลาก็บ่ค่อยมีดอกครับ บาดนี้มันก็สิขึ้นไปทั่วทีปทั่วแดนครับ เพราะว่ามันบ่อึดหม่องไปเนาะพี่น้องเนาะ เฮาไปหาก็แค่ลอกจอกหน่อยๆ หนึ่ง ก็บ่หลาย บาดนี้ปลาบ่อึดหม่องไป ขึ้นไปนำหม่องน้ำบ่ไหลใหม่ หม่องท่วมใหม่นะครับ ครับผมพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้พี่น้อง ให้บ่าวไก่นำเด้อครับพี่น้องผม พี่น้องท่านที่เข้ามารับชมบ่าวไก่ที่เสียสละเวลามารับชมบ่าวไก่ ขอให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงสุผู้สุคนนะครับ ร่ำๆรวยๆสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง อ๋อ <coughs> บ่าวไก่ลงน้ำดู มุดน้ำดู ก็ไปทางบ่แม่นคือกันนะครับพี่น้อง เดี๋ยวนี้ สุดท้ายนี้ก็ให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ร่ำๆรวยๆสุผู้สุคน สวัสดีครับผม ไปพร้อมปลากดตัวตึงๆ พี่น้อง ปลากดตัวตึงๆ ต้นๆ งามๆครับ สนเข้าไว้พี่น้อง สนเข้าไว้เอา สองกด สวยๆครับ <coughs> ไปครับผม บายครับ